จากคำให้สัมภาษณ์ของนายษิทรา เบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม ทนายความส่วนตัวของนายไชย์พล วิภา ลุงพล ว่าสิเข้าพบนายสิระ เจนจาคะ ประธานกรรมาธิการกฎหมาย ทนายเดชา กิตติวรนันท์ จากเพจทนายคลายทุกข์ เพิ่นก็ได้วิจารณ์เรื่องนี้เอาไว้ว่า
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับคดีน้องชมพู่ นะครับคดีลุงพลก็ยังอยู่ในความสนใจกับประชาชน เพราะมันมีผลกระทบต่างๆตามมานะครับเหตุเนื่องจากว่า ทางฝ่ายผู้ต้องหานี่ก็จะมี การแถลงข่าว นะครับการทำอีเวนต์ต่างๆกันอยู่ตลอดเวลามันก็จะมันก็จะมี จะมีกิจกรรมอะไรบ้างวันนี้จะไปจะมีไปไป ร้องเรียนคุณสิระ เจนจาคะ นะไปร้องเรียนคุณสิระ เจนจาคะ นะประธานกรรมาธิการ นะครับกฎหมายสภาผู้แทนราษฎร นะครับแล้วก็มีประเด็นอะไรดราม่าต่างๆเกิดขึ้นนะกลุ่มกองเชียร์ต่างๆนะครับ นะดราม่าจากทางฝ่ายของผู้ต้องหา ก็ ผู้ต้องหาลุงพลก็เป็นคนดัง ทนายความเขาก็เป็นคนดังเพราะฉะนั้นก็ในเมื่อความดังกับความดังมารวมกันมันก็จะทำให้มี เอฟ ซี ต่างๆสองฝ่าย นะครับก็จะมีการร้องเรียนไปที่คุณสิระ เจนจาคะ นะครับนะเข้าใจนะครับ นะฮะสำหรับคุณสิระ เจนจาคะเนี่ยก็เป็นประธานกรรมาธิการกฎหมายก็มีหน้าที่รับ นะครับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับอะไรต่างๆที่ไม่เป็นธรรมนะครับในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย แล้วก็เรื่องความยุติธรรมเพราะฉะนั้นการที่ไปร้องเรียนที่คุณสิระ ก็สามารถร้องเรียนได้ให้ตรวจสอบการทำงานตำรวจนั้นเมื่อเช้านี้ชวนหลีกภัยประธานสภาก็บอกมาแล้วครับว่าร้องเรียนได้ คำถามจึงเกิดขึ้นว่านะครับว่าการไปร้องเรียนที่ คุณสิระเนี่ย ทางลุงพลและทนายความไม่ต้องการอะไร นะครับฝ่ายทางลุงพลและทนายความเขาก็บอกว่าต้องการตรวจสอบการทำงานของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะตรวจสอบการทำงานของชุดจับกุมนะครับการสืบสวนสอบสวนการขอออกหมายจับนะครับเขามองว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม นะซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของ นะผู้ต้องหานะครับและทนายความที่สามารถทำได้แต่ว่า นะสังคมก็สงสัยเอ๊ะเราเป็นผู้ต้องหา คดีอื่นๆก็ไม่เห็นมีใครเขาทำแบบนี้เพราะคดีอื่นๆเนี่ยเวลาเราเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเราก็ต้องไปสู้คดี นะครับไปสู้คดีกันตามกระบวนการแต่คดีนี้ นะลุงพลเป็นคนดังทนายความของลุงพลก็เป็นคนดังทั้งคู่ เขาก็ มีช่องทางในการที่จะไปร้องนายสิระ นะครับก็ว่ากันไป นะ นะครับเพื่อต้องการความเป็นธรรมแต่อีกมุมหนึ่งสังคมก็สังคมก็ตั้งคำถามพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโน นะครับนักสืบเก่าและตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มาโพสต์ บทความทำนองว่า นะครับ การที่ผู้ต้องหาเนี่ยมาร้องเรียนที่การมาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นการแทรกแซงการกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับประเด็นนี้ก็ประเด็นที่สำคัญ นะครับเป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากเรื่องท่านพลตำรวจโทอำนวยมาพูดเนี่ยครับว่า นะเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมไหม นะการมาธิการจะมาเรียกผบตรเรียกพนักงานสอบสวนเรียกชุดจับกุม ให้มาเปิดเผยความลับในสำนวนได้หรือไม่ อันนี้แหละครับเป็นเรื่องสำคัญครับ นะครับนะเป็นเรื่องสำคัญครับ นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณสิระ ไปสั่งให้กับ ตำรวจผบตรชุดสืบสวนชุดสอบสวนเปิดเผยความลับในสำนวน คุณสิระก็จะมีความผิดนะครับผมเคยคุยกับคุณสิระแล้วเคยสัมภาษณ์คุณสิระในเพจทนายคลายทุกข์คุณสิระบอกเป็นไปไม่ได้ ผมจะไม่แทรกแซงการทำงานของพนักงานสอบสวนและตำรวจถ้าแทรกแซงก็โดนถอดถอนออกจากความเป็นสส เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนขอให้มั่นใจนะครับว่าผมได้สัมภาษณ์นายสิระแล้วนายสิระบอกเป็นไปไม่ได้ จะไปบังคับผบตร นะพนักงานสอบสวนหรือหัวหน้าชุดสืบสวนให้เปิดเผยความลับในสำนวนคดีน้องชมพู่ไม่ได้ นะครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจุกครู่นะครับจุกครู่เลยนะครับ ไม่สามารถทำได้ผมบอกเลยครับผมคุยกับสิระแล้ว นะคุณสิระบอกผมเลยครับบอกพี่เด เป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไปแทรกแซงการทำงานของตำรวจไม่มีทางแล้วครับ ที่ผมจะให้ผบตรหรือตำรวจเปิดเผยหลักฐานสำคัญในสำนวนคดีเพราะถ้าทำแบบนั้น คุณสิระก็จะโดนถอดถอนออกจากความเป็นสส ในขณะเดียวกันพลตำรวจโทอำนวยนิมโนก็นะโพสต์บทความนะครับถ้าผบตรหรือตำรวจ ที่โดนคุณสิระเรียกไปให้การที่การมาธิการสภาผู้แทนราษฎรถ้าผบตรหรือตำรวจเปิดเผยความลับ ในสำนวน พลตำรวจโทอำนวยนิมโนก็จะดำเนินคดีกับผบตรและตำรวจในข้อหามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับนะ ซึ่งข้อคิดของอของพี่นวยเนี่ยครับ นะมีประโยชน์ต่อสังคมมาก เพราะในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับมันมีครับตำรวจมีอัยการมีศาลและก็มีทนายทุกคนต้องช่วยกัน เป็นเสาหลักในการอำนวยความยุติธรรม นะครับไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้ต้องหาแล้วเราโดนจับ ศาลออกหมายจับแล้ว นะเราไม่พอใจ ตำรวจแจ้งข้อหาเราไม่พอใจ เรามีความรู้สึกว่าทำไมต้องมาจับกุมด้วยเพราะเรามามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วทำไมต้องมาจับกุมเราทำให้ลุงพลได้รับความอับอาย เพราะลุงพลเป็นคนดังเป็นผู้ที่ต้องหากำลังจะมารับจะมามอบตัวเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือไม่ การมาธิการกฎหมาย อำนวยนิมโนนะครับหรือพี่นวยเนี่ยแกบอกนะครับว่าผบตรนะจะมาพบนายสิระหรือไม่ก็ได้ไม่มาก็ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับจะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับและถ้ามาแล้วก็เปิดเผยความลับในสำนวนการสอบสวนน้องชมพู่ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นความลับนะมีความผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดถ้าเกิดผบตรมาเผยความลับอำนวยก็จะนะฟ้องผบตรและตำรวจที่เปิดเผยความลับทางราชการเพราะถ้าเกิดเอาความลับในสำนวนการสอบสวนมาเปิดให้ผู้ต้องหาฟังมาเปิดให้ทนายความของผู้ต้องหาฟังนี่พี่อำนวยแกว่านะต่อไปทนายความทุกคนที่เป็นทนายความผู้ต้องหา ก็จะใช้วิธีนี้แหละครับ พอโดนจับกุมปุ๊บก็ร้องว่าการสืบสวนจับกุมสอบสวนไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็เรียกตำรวจมาเรียกผู้กำกับมาเรียกพนักงานสอบสวนมาเรียก <coughs> ชุดจับกุมมาแล้วก็เอาสำนวนมากางให้ให้ทนายความผู้ต้องหาดู นะ ผู้ต้องหาก็หลุดทุกคดีครับเพราะว่าผู้ต้องหาก็จะรู้ข้อสอบล่วงหน้า อันนี้คือความเห็นของพี่อำนวย นะหรือพลตำรวจโทอำนวยตำรวจเก่านะฮะ นะซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่อำนวยพูดเนี่ยนะผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับผมเองก็เป็นทนายความนะครับ นะก็เคยความเป็นทนายความให้ผู้ต้องหานะฮะแต่ก็ไม่เคย ทำแบบทนายความของลุงพลนะครับเพราะทนายความลุงพลนี่เขาไปร้องคุณสิระ นะครับแล้วก็ให้เรียกผบตรมานี่ผมไม่เคยครับ นะไม่เคยทำแบบนี้เรียกตำรวจตำรวจอะไรมาเนี่ยผมไม่เคยนะเพราะส่วนใหญ่เขาก็ทำกันตามกฎกติกามารยาท นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องไปร้องพวกนักการเมืองนะ นะของทนายความลุงพลแล้วก็ลุงพลก็ว่ากันไปครับต่างคนต่างก็ใช้สิทธิ์กันไป นะ นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนและแม่น้องชมพู่ที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็ขอให้สบายใจได้เลยครับ ขอให้สบายใจได้เลยครับ นะว่า ตำรวจ จะไม่มีการเปิดเผยความลับให้กับทนายความของผู้ต้องหาและผู้ต้องหา นะครับได้รับรู้ความลับในสำนวนเพราะทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้เลยครับว่าความลับในสำนวนมีอะไรบ้าง นะครับความลับในสำนวนมีอะไรบ้างตอนนี้นะครับ นะอ่านะ นะครับตอนนี้ไม่มีใครรู้นะครับแล้วก็ที่ทนายความผู้ต้องหาอ้างว่าอ่านสำนวนแล้ว คดีนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนอืมนะครับอันนั้นก็เป็นความเชื่อของเขาเอง นะครับไม่ต้องไปตกใจนะฮะ ทนายความผู้ต้องหา ทนายความลุงพลให้สัมภาษณ์ทำนองว่า นะตำรวจหรือผบตรต้องตอบให้ได้ว่า ดี เอ็น เอ เป็นของใคร นะครับต้องตอบให้ได้ว่ามีพยานรู้เห็นการพรากการทอดทิ้งเด็ก นะการเข้าไปเกี่ยวข้องกับบริเวณที่พบศพหรือไม่ คือทนายความผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะตั้งคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับนะผบตรและตำรวจไม่มีหน้าที่ต้องไปตอบคำถามทนายความของผู้ต้องหา นะครับนะไม่จำเป็นต้องตอบคำถามครับและการไม่ตอบครับมันมันทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในสำนวน นะผมเป็นกำลังใจให้ผบ.ตร.ซึ่งเป็นคนคนดูแลคดีนี้ นะครับตั้งแต่ในตั้งแต่สมัยแกเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับและผมก็เป็นกำลังใจให้ผู้สูญเสีย นะครับนะ ว่าตำรวจจะสามารถเอาผิดคนร้ายได้ส่วนนายไชย์พลในชั้นนี้ก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับส่วนทนายความของผู้ต้องหานะครับ เขาก็มีหน้าที่ปกป้องรักษาลูกความเขาทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้คดีชนะ เขาก็คงต้องดิ้นรนทำทุกอย่างแหละครับ ทางจะแจ้งความตำรวจกลับหรือไม่ตามที่เขาแถลงข่าวว่าอาจจะต้องมีการดำเนินคดีตำรวจนะอะไรแต่อะไรคนที่ออกหมายจับจะอาจจะมีการดำเนินคดีกับผบ.ตร.หรือไม่ตามที่เขาให้ข่าวนะ นะครับ <coughs> อันนั้นก็เป็นการดิ้นรนของทนายความผู้ต้องหาเพื่อให้ลูกความของเขาเองนั้นได้ชนะคดีเขาคงจะทำทุกอย่างนะครับก็แบบที่แม่น้องชมพู่บอกนะครับว่า นะผู้ต้องหาได้ทนายความเก่ง นะครับนะทนายความดัง นะฮะนะเขาก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้ลูกความเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับก็ว่ากันไปก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับ นะก็ว่ากันไปนะครับนะก็แต่คนที่น่าสงสารคือแม่น้องชมพู่ นะน้องชมพู่จะตายฟรีหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่สังคมตอนนี้กำลังให้ความสำคัญ นะ นะครับผู้สื่อข่าวหลายคนก็โทรมาบอกผมว่าอยากจะให้นำเสนอข่าวในทำนองว่า นะความเจ็บปวดของน้องชมพู่ก่อนตายเนี่ย ตอนที่โดนคนร้ายเอาไปทิ้งไว้อะนะไปทิ้งไว้แล้วก็เสร็จแล้วก็ขาดน้ำ ขาดอาหารจนตายเลยครับ สามสี่ วันเพิ่งพบศพเนี่ย นะพี่น้องประชาชนลองนึกถึงที่เด็กอายุสามขวบ นะครับนะหนักเก้ากิโลเนี่ยทรมานนะครับไปอยู่บนบนภูเหล็กไฟแล้วก็ค่อยๆตายไปเรื่อยๆเพราะไม่ขาดน้ำขาดอาหารจนตายจนถึงแก่ความตายลองลองนึกถึงน้องชมพู่ ก่อนตายมันทรมานแค่ไหน คนร้ายเนี่ยใจคอโหดโหดเหี้ยมอำมหิตมาก ควรจะมีที่ยืนในสังคมหรือไม่ นะครับ นึกถึงก่อนตายน้องชมพู่ทรมานแค่ไหนเด็กสามขวบ นะมีคนเอาไปทิ้งไว้บนยอดเขา นะครับแล้วก็ขาดน้ำขาดอาหารแล้วก็ค่อยๆตายไปอ่ะโอ้โหมันทรมานและมีคนจับ แค่แก้ผ้า ถ่างขาทั้งสองข้างออกตัดผมออก นะแล้วก็เบี่ยงเบนประเด็นว่าโดนกระทำชำเราล่วงละเมิดทางเพศ คนนะครับที่เป็นคนร้ายในคดีนี้นะถือว่าใจคอโหดร้ายมากเหี้ยมโหดมาก นะครับนึกถึงตอนที่น้องชมพู่นะครับ ก่อนตายจะทรมานแค่ไหนอันนี้ฝากไว้เนี่ย พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยฝากผมให้พูดประเด็นเนี้ยว่ามันทรมานแค่ไหน นะแต่ที่ผมกล่าวมาข้างต้นเนี่ยผมไม่ได้บอกนะครับว่าคนร้ายเนี่ยคือลุงพลนะเพราะว่าในคดีนี้ลุงพลยังถือว่า นะครับเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับจนกว่าศาลจะตัดสิน เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ลุงพลนะคุณอยากจะเชียร์ก็เชียร์กันไปผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ผมกำลังจะผมไม่ได้บอกว่าลุงพลเป็นคนผิดนะครับ ลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผุดผ่องนะครับจุกรูนะครับ นะให้นึกถึงก่อนตายมันทรมานแค่ไหน นะครับคนร้านคนร้ายคนนี้ ถ้ามีพยานหลักฐานมัดแน่นและติดคุกนะควรจะได้รับการลงโทษสถานหนัก นะ สื่อมวลชนเดี๋ยวนี้ก็สื่อกระแสหลักสื่อโซเชียลเดี๋ยวนี้ นะ เขาจะไม่ให้พื้นที่ กับคนร้ายอีกต่อไปแล้วเพราะอะไรเพราะว่าอะไรเราควรจะให้พื้นที่กับผู้ที่สูญเสีย นะครับให้กำลังใจผบ.ตร.ให้กำลังใจตำรวจอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้กำลังใจกับผู้สูญเสีย นะครับ หลายๆคนบอกว่าคดีนี้ผู้ต้องหาได้ทนายความเก่ง แสดงว่าน้องชมพู่จะตายฟรีใช่หรือไม่ นะครับไม่ต้องห่วงครับถึงแม้ทนายความเก่งแค่ไหนเขาจะพยายามดิ้นรนช่วยเหลือลูกความเขาทุกวิถีทางเพื่อชนะคดีก็ ปล่อยเข้าไปครับไม่เป็นไรครับ นะปล่อยเข้าไปครับนะใครๆก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยแม่น้องชมพู่ก็บอกทนายความของลุงพลเป็นคนเก่งนะครับ นะปล่อยเข้าไปครับไม่เป็นไรครับ นะ เราต้องให้กำลังใจเจ้าที่ตำรวจในการที่จะหาพยานหลักฐานแล้วก็เอาผิดคนร้ายให้ได้ นะ ส่วนทนายความเขาพยายามดิ้นรนพยายามทำทุกอย่างเนี่ยนะไม่ว่าจะมีการดำเนินคดีกับตำรวจหรือไม่ นะไปร้องยังเขาเรียกอะไรการมาธิการการมาธิการของคุณสิระหรือไม่ก็ต้องปล่อยเข้าไป นะน้องชมพู่ก็ต้องเอาความจริงเข้าสู้ นะต้องเอาความจริงเข้าสู้ นะผมก็เป็นกำลังใจให้สู้นะครับ นะเมื่อวานนี้ผมเห็นมีคนเข้ามาเล่าให้ฟังเขาบอกว่านะ ทางทนายความของลุงพลเนี่ย ก็ได้มีการตำหนิการนำเสนอข่าวของ นะนายสรยุทธสุทัศนจินดานักเล่าข่าวชื่อดังทำนองว่าไปใช้แฮชแท็กคำว่า นะเซเลบฆาตกรรมกับลุงพล ทนายความ ลุงพลเนี่ยนะครับเขาก็ตำหนิฮะตำหนิคุณสรยุทธ์นะครับ ว่าการนำเสนอข่าวอย่างนั้นเป็นผลเสียต่อลูกความเขา นะฮะแล้วก็หมิ่นเมต่อคดีหมิ่นประมาท และก็เตือนนายสรยุทธ์ว่าระมัดระวังตัวนะการนำเสนอข่าวแบบนี้สรยุทธ์เนี่ยอยู่ระหว่างการพักโทษ นะครับนะระวังจะถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาท อืมเขาเตือนนายสรยุทธ์แล้วที่ที่ไปใช้ข้อความว่าจากทำนองว่าจากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นเซเลบ นะครับอะไรทำนองนั้นนะครับเอ่อนะครับเดี๋ยวไอ้ถ่านจะหมดนะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะแหมพูดพูดไปถ่านจะหมด นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับนะนะ เนี่ยก็ตำหนินายสรยุทธ์อืมนะครับที่นำเสนอข่าวแล้ว ลูกความเขาเนี่ยจะเสียหายนะครับ ก็การนำเสนอข่าวอะไรต่างๆถ้ามันไม่ถูกใจทนายความของ ลุงพลเนี่ย เขาก็บอกระวังนะครับอาจจะโดนคดีหมิ่นประมาทด้วยอืม ผมไม่รู้ว่าคุณสรยุทธ์แกจะกลัวหรือเปล่านะ นะเพราะฉะนั้นใครที่นำเสนอข่าวอะไรต่างๆเนี่ยเขาดูแล้วเขาเสียหายเนี่ยเขาก็อาจจะดำเนินคดีหมิ่นประมาทนะครับ แม้กระทั่งผู้สื่อข่าวต่างจังหวัดเนี่ยไปตั้งคำถงคำถามว่าฆ่าน้องชมพู่ทำไมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เตือนแล้วนะ นะอย่าทำอีก นะเพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวอะไรต่างๆเนี่ยทนายความของลุงพลเนี่ย ถ้าเขามองเขาเสียหายเขาก็จะดำเนินคดีนะครับมันไปขนาดนั้นนะครับ ส่วนอัยการปรเมศ นะครับ ซึ่งทนายความผู้ต้องหาเคยเคารพนับถือตั้งแต่คดีหวยสามสิบล้านตอนนี้ก็ อ่าทนายอัยการปรเมศก็ออกมาตักเตือน ทำนองว่าเป็นทนายต้องอยู่นิ่งๆนะครับนะต้องไปว่าความในชั้นศาล ไม่ใช่มาว่าความใน โซเชียล นะครับต้องนิ่งๆทนายความที่ดีต้องฟังมากไม่ใช่พูดมากพอหลังจากนั้นปุ๊บอ่านะครับทนายความผู้ต้องหาลุงพลก็ออกมา แจ้งว่ารับทราบขอบคุณ นะแต่เมื่อวานนี้มีคนมาบอกผมนะครับ นะผมก็ไม่รู้ไม่เห็นนะมีคนเขาเขาบอกเห็นผมดูข่าวนะเขาบอกว่า ทนายความของลุงพลได้มีการประกาศท้าเดิมพันกับอัยการปรเมศว่าคดีนี้ดูที่ว่าใครจะแพ้ชนะ ถ้าใครแพ้ ก็เอาเงินมาช่วยเหลือ อ่าแม่น้องชมพู่โอ้โหนะครับแสดงให้เห็นว่าทนายความผู้ต้องหานี่พร้อมจะท้าชนกับทุกคนในประเทศไทยตั้งแต่ผบ.ตร.เลยนะครับนะครับนะแล้วก็มาสรยุทธ์ นะครับนะสรยุทธ์แล้วก็เสร็จแล้วก็มาอัยการปรเมศ นะอ่านะครับซึ่งเป็นอัยการชั้นผู้ใหญ่อายุหกสิบห้าแล้วผู้ตรวจการอัยการว่านะวางเดิมพันเลยใครแพ้ก็อ่าช่วยเหลืออ่าผู้เสียหายไปโอ้โหแสดงว่ามีความมั่นใจ มากว่าคดีนี้ลุงพลจะหลุดคดี แม่ผมฟังแล้วผมก็สงสารน้อง แม่น้องชมพู่นะ ฟังแล้วก็ ตกอกตกใจนะครับว่าเนี่ยเอ๊หรือว่า คดีนี้ นะจะไปไม่ถึงศาล อย่างที่ทนายความลุงพลแกแกให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเท่าที่ผมดูนะ หรือว่ามันจะไปไม่ถึงศาล อืม นะ นะหรือจะไปตกม้าตายแค่อัยการอัยการจะออกคำสั่งไม่ฟ้องคดีเป็นเช่นนั้นหรือเพราะฟังแล้วแกมั่นใจนะครับวางเดิมพันเลยครับขนาดนี้นะครับ นะเออนะ ฟังแล้วก็สงสารผู้สูญเสียนะ ลูกจะตายฟรีหรือไม่ เออนะครับ นะฟังฟังแล้วเหมือนกับว่าคนนี้แหละครับ ไม่กลัวใครครับทนายความลุงพลนะครับพร้อมท้าชนทุกคนผบตรก็ได้นะพูดถึงเลยครับ นะผบตรทำไมไม่มามอบไม่รับมอบตัวผมพาลูกความมาแล้วทำไมมีการจับกันในสำนักงานตำรวจแห่งชาติโอ้โห นะครับ นะนะครับแสดงว่ามั่นใจมากว่าคดีนี้ลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ นะแหมสงสารแม่น้องชมพู่นะนึกถึงตอนที่เด็กกำลังจะตายนะครับ นะมันไปกันใหญ่แล้วพี่น้องประชาชนนะครับส่งกำลังใจให้แม่น้องชมพู่หน่อยให้สู้ต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไม่รู้ว่าจะโดนสอบสวนเล่นงานหรือเปล่าตำรวจชุดจับกุมตำรวจที่ไปออกหมายจับเห็นทนายความผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาอาจจะต้องมีการดำเนินคดีกลับถ้าเขาได้รับความเสียหาย โอ้โหมันคดีนี้มันยังไงเนี่ย นะตำรวจตำรวจจะต้องติดคุกติดตารางกันไปด้วยหรือไม่ สังคมตั้งคำถามนะครับแม่น้องชมพู่ตายฟรีใช่ไหม แม่มันน่าคิดนะครับพี่น้องครับ หรือว่า แม่น้องชมพู่เป็นชาวบ้านกกอกยากจน นะเป็นแค่ชาวบ้าน นะลูกเขาตายอย่างทนทุกข์ทรมานเขาไม่มีเงินจ้างทนาย ไม่มีคนมาดูแลเนี่ย มันจะไปสู้ทางฝ่ายผู้ต้องหาได้หรือไม่ซึ่งผู้ต้องหาตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นะลุงพลแกก็เป็นคนดังมีชื่อเสียง มีเงินมีทองทนายความลุงพลก็เป็นคนดังมีชื่อเสียง จะสู้เขาไหมได้ไหม นะเป็นเป็นทนายเก่ง นะมีเทคนิคมีอะไรต่างๆมีโวหารที่โอ้โหมีช่องทางในการที่จะนำเสนอเข้าถึงสื่อมวลชนอะไรต่างๆเนี่ยร้องเรียนไปที่คุณสิระอีก แสดงว่าน้องชมพู่คงจะต้องตายฟรี นะเพราะหนึ่งไม่มีทนายความมาช่วยเหลือ นะสองยากจน สามไม่มีคนที่จะมาตอบโต้ต่างๆชี้แจงอะไรต่างๆ นะครับพยานพยานอะไรต่างๆจะหวาดกลัวหรือไม่อย่างไร นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดูแล้วน่าสงสารผู้สูญเสียมากนะ นะครับ ในสังคมไทยนี่บางทีนะ นะผมอยากจะพูดเป็นการทั่วไปว่ากรณีทั่วๆไปไม่ได้เกี่ยวคดีนี้โอ้โหถ้าคนร้ายหรือผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนมีเงินมีทองมีเงินจ้างทนายเก่งๆมาสู้เนี่ย นะมันก็มีโอกาสหลุดคดีได้เยอะจริงหรือไม่ สังคมเลยตั้งคำถามว่า ทนายความเนี่ยเขามีไว้ทำไม เข้าใจนะครับว่าทนายความเป็นวิชาชีพ มีหน้าที่ต้องช่วยเหลือลูกความ มีหน้าที่ต้องปกป้องผลประโยชน์ของลูกความนะครับแต่บางครั้งเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยสังคมก็เริ่มตั้งคำถามกับอาชีพผมแล้ว เอ๊ะมามันจะยังไงกันแน่ นะ นะครับในการเป็นทนายความผู้ต้องหาหรืออะไรต่างๆสังคมเริ่มตั้งคำถามนะครับ นะส่วนทนายความคนไหนจะดีหรือไม่ดีก็พี่น้องประชาชนก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมคงไม่ต้องไปชี้นำอะไรต่างๆนะ นะนะก็ดูกันแล้วกันนะครับว่าถ้าผู้ต้องหาเนี่ยถูกดำเนินคดีสำคัญสำคัญคดีฉ้อโกงประชาชนคดียาเสพติด คดีฆ่าคนตายถ้าได้ทนายความเก่งๆก็คดีก็หลุด ใช่หรือไม่ นะ เออนะครับ มันใช่หรือไม่ถ้าทนายเก่งก็หลุด นะหลักฐานมัดแน่นก็หลุดใช่หรือไม่นี่ก็เป็นคำถามที่ กลับมายังนะวิชาชีพทนายความ นะครับผมเนี่ยก็เริ่ม เริ่มมีการตั้งคำถามมาแล้วนะครับว่าเนี่ยถ้าคดีดังๆ คดีฆาตกรรมคดียาเสพติด คดีฉ้อโกงประชาชนถ้าเกิดว่าเราได้ทนายเก่งมีเงินจ้าง นะคดีก็หลุดใช่หรือไม่ อ่านะ รวมถึงผู้กระทำความผิดก็จะเล็ดลอดออกไปใช่หรือไม่นี่สงสัยวิชาชีพทนายความแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มนะ นะครับเราก็ไม่รู้อะไรยังไงนะ นะครับก็ว่ากันไปนะมีสังคมตั้งคำถามว่าเอ๊ะทนายความลุงพลทำไมมั่นใจกล้าเดิมพันเลยนะครับว่าคดีเขามีโอกาสชนะคดี สูง นะครับกล้าเดิมพันวางเงินเดิมพันเลยเขามั่นใจลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ทำไมเขากล้าพูดถึงขนาดนั้น เออนะครับ นะทำไมกล้าที่จะ พูดถึงผบตรร้องเรียนผบตรนะจะดำเนินคดีชุดจับกุมอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยทำไมเขากล้าถึงขนาดนั้น นะเออนะ นะครับทนายความผู้ต้องหาทำไมกล้ามันสังคมตอนนี้เริ่มตั้งคำถามทำไมเขามีคนกล้าไม่เกรงกลัวอะไรเลย นะครับนะนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นคำถามที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพ นะ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับแล้วก็ฝากคุณสิระ เจนจาคะ ให้ความเป็นธรรมกับผู้ต้องหาอย่าลืมให้ความเป็นธรรมกับแม่น้องชมพู่ด้วย นะท่านสิระฟังอยู่นะครับ นะจากพี่เดนะครับ นะฝากด้วยนะครับคุณสิระ ถ้าคุณให้ความเป็นธรรมเนี่ยรับเรื่องร้องทุกข์จากนายไชย์พลเนี่ย นะและทนายความของนายไชย์พลคุณอย่าลืมนะครับ ให้ความเป็นธรรมกับแม่น้องชมพู่ด้วยเขาคือผู้สูญเสียเขาไม่มีเงิน เขาไม่มีทนาย นะครับ นะเขาไม่มีอะไรเลย นะให้ความเป็นธรรมเขาด้วยท่านสิระฝากไว้ด้วย นะครับแล้วก็ฝากท่านสิระนะครับ นะอย่าไปให้ตำรวจเปิดเผย ความลับในสำนวนการสอบสวนนะครับฝากท่านสิระด้วยตอนนี้ผมมั่นใจการทำงานตำรวจนะครับตะกี้ก็เพิ่งวางสายกับท่านผู้การแต้ม หรือพี่แต้มของผม นะพี่แต้มบอกว่าโอ้โหคดีนี้นะตำรวจทำงานเต็มที่ ตำรวจทั้งประเทศก็เสียใจ นะที่โดนทางฝ่ายผู้ต้องหานี่นะครับวิพากษ์วิจารณ์อะไรทำนองเหมือนอะไรเนี่ยนะจับไม่ชอบ นะขอออกหมายจับไม่ชอบ อะไรต่างๆพยานหลักฐานไม่แน่นหนาอะไรต่างๆเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็รู้สึกเสียใจที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้ นะครับนะครับเนี่ยพี่น้องตำรวจทั้งประเทศหลายๆคนก็โทรหาผมว่ารู้สึกผิดหวังที่โดนสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งใจทำงานปีกว่า พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อ ค้นหาจับกุมคนร้ายแต่ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ กับทางฝ่ายกองเชียร์ผู้ต้องหาทั้งหลายเนี่ยยังไม่รวมถึงพวก F ทรง เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เสียหายมาก แล้วก็บางครั้งเนี่ยสูญเสียกำลังใจทั้งๆที่พยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุด นะครับอันนี้ก็ก็ฝากไว้นะครับก็พยายามอย่าให้แม่น้องชมพู่ตายฟรีนะครับ นะครับพี่น้องสื่อมวลชนบอกให้นึกถึงตอนเวลาที่นะมีคนร้ายเอาไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟเนี่ยแล้วก็ทรมานอากาศร้อนโดนมดโดนอะไรกัด นะแล้วก็ขาดอากาศขาดแรงต่างนะครับ โอ้โหแล้วก็ตายอย่างทรมานนะครับ นะลองคิดดูนะครับมันทรมานแค่ไหน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมีพื้นที่ให้กับผู้สูญเสียอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชน นะครับ ก็หลายๆคนก็บอกว่าคนร้ายตัวจริงซึ่งคือใครก็ไม่รู้ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจะไปยืนยันว่าเป็นนายไชย์พลได้อะเพราะว่ากฎหมายคุ้มครองอยู่คนร้ายในคดีนี้มันจะต้องนอนไม่หลับ ทนทุกข์ทรมานรับเวรรับกรรมไป นะนะเราต้องต้องเป็นกำลังใจให้ตำรวจ ทำงานให้เต็มที่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้นะครับก็ฝากนะครับฝาก พี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับ ให้กำลังใจแม่น้องชมพู่ผู้สูญเสียให้มาก นะครับเนี่ยก็ฝากไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตำรวจนะครับ
ฮักสาระ ชอบสาระ ก็อย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะเด้อ